บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ผมเข้ม เข้มทุกเช้า นี่ก็เข้ม เข้มกลมกล่อม เข้มทุกวันกับเบอร์ดี้ three in one โรบัสต้าเบอร์ดี้ สามสิบ ปี เข้มเคียงข้างคุณ
ที่สุดของไบรท์เหนียวสุด แน่นสุด หนึบสุดๆพาวินวอชอัปเกรดใหม่ ชนะคราบเหนียว แน่น หนึบ สะอาดหอม ติดผ้า นาน สามสิบ วัน เชื่อไบรท์ใช้เลย ฟินทุกกลิ่น พร้อมวินทุกคราบ
น้ำปลาร้าตำหนัวใส่อะไรก็อร่อย
ลองชิมดูครับ
งั้นชิมเลยนะคะ อืม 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 อืมตำนัวอร่อยจริงๆค่ะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
บุ๋ม love เลย
Carrier X Inverter Plus เนรมิตความสุขเหนือจินตนาการ ความสุขที่ได้ save ค่าไฟ หกพัน บาทต่อปีท้าพิสูจน์เช็คค่าไฟผ่านมือถือ save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier
Carrier
ใหม่ดีนี่สบู่เหลวอาบสระ Smile Booster ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผ่านการทดสอบ hypoallergenic พร้อม Sweet Dream Tech เทคโนโลยีกลิ่นหอมผ่อนคลาย
boost รอยยิ้มได้ทั้งบ้านดีนี่ Smile Booster
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ที่สุดของไบรท์เหนียวสุด แน่นสุด หนึบสุดๆพาวินวอชอัปเกรดใหม่ ชนะคราบเหนียว แน่น หนึบ สะอาดหอม ติดผ้า นาน สามสิบ วัน เชื่อไบรท์ใช้เลย ฟินทุกกลิ่น พร้อมวินทุกคราบ
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ไม่เคยใช้ยาสีฟันสมุนไพรค่ะ คิดว่ามันคงแปลกๆไม่เหมาะกับเรา แต่ว่าพอได้ลองใช้เทพไทยเนี่ยอุ้ยใช้ง่ายรสดีไม่เฝื่อน ปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงค่ะ
ไม่ได้มาเป่าคาถา
ไม่ได้มาเฮ็ดทุกวิถีทาง
แต่จะชวนมาสดชวน
ดีโด up look ใหม่ สดชื่นทันทีต้องดีโด สดชวนมันมือสดชื่นมุนมวน
ดีโดลุคใหม่สดชื่นสะใจมวนมวน
Open up your heart, go beyond imagination.
New Yaris Open Up Your Life เปิดโลกใหม่ได้อีกเยอะ
สายดื่มต้องมี ซี พี โบโลน่าพริก เด้ง แน่น หอม อร่อย แซ่บ ซี พี โบโลน่าพริกเลย
ผมให้ความสำคัญกับทุกมื้อ ยิ่งอาหารไทยยิ่งต้องใส่ใจเป็นพิเศษ ใหม่กะทิผสมน้ำมะพร้าวตราชาวเกาะผ่านกรรมวิธีคั้นอันละเมียด จนได้กะทิกลิ่นหอมกลมกล่อม ฉบับไทยแท้ เพิ่มความอร่อยให้ทุกเมนูข้าวหวาน หอมเข้มข้น นี่แหละอรรถรสความอร่อย
อรรถรสอะไร กินเสร็จยังคิวเต็มหน้าร้านแล้ว
ใหม่กะทิผสมน้ำมะพร้าวตราชาวเกาะ
อำพลฟูด
ว้าวดาราวันนี้พี่พอลล่าหาไม่ออก
เขารู้ว่าเทปสุดท้ายของเขา
จะเป็นเทปสุดท้ายหรือเปล่า เที่ยงวันนี้รอดูในว้าวดาราค่ะ
เจลอาบน้ำโชกุบุสึ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้รู้สึกผิวชุ่มชื่นขึ้นจริง
ใช่ ตอนแรกหนูก็มั่นนะว่าหนูรวยมาก ไปเจอในแชทโอ้โหตอนแรกจะเอา บี เอ็ม ไปขับสักหน่อยเอ้ยเขาแพงกว่าเราอีกไม่